ประเทศไทยของเราตอนนี้ถูกกระแสมาร รุมเร้าเป็นอย่างมากทั้งวงการสงฆ์ และเรื่องของชาติบ้านเมือง นั้นเราคนไทยทุกคนมีการควรเจริญเมตตาเยอะๆทำให้จิตใจของเราแช่มชื่นแล้วแผ่กระแสเมตตาของเราไปทั่วสยามประเทศทั่วผืนแผ่นดินไทยให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขดับความร้อนดับความเร่าร้อนในจิตใจ และส่งกระแสเมตตาไปถึงอริราชศัตรูเขาคิดร้ายอย่างไร พิษไฟของเขาที่ส่งมาถึงเราจะย้อนกลับไปสู่เขาเองเราไม่ต้องทำอะไรด้วยคุณแห่งเมตตามีคุณ11ประการเป็นที่มาของบทโพชฌงคเมตตาที่อาจารย์ได้รจนาขึ้นมาเมื่อ10กว่าปีที่แล้วครับเดี๋ยวจะนำพวกเราได้สวดตรงนี้ก่อนเจริญพระกรรมฐานทางบ้านได้ร่วมสวดกันด้วยเพื่อให้เกิดกระแสความร่มเย็นเป็นสุขให้แก่ตนเองเกิดขึ้นกับเราก่อนแล้วแผ่ไปทั่วแผ่นดินสยาม ไปทั่วขอบเขตแดนของเราทุกอนูตารางนิ้วของแผ่นดินสยามให้มีกระแสร่มเย็นเป็นสุขดับความเร่าร้อนทั้งปวงมารใดที่จะคิดประทุษร้ายต่อแผ่นดินสยามขอให้ได้กลับจิตกลับใจได้รับกระแสเย็น ถ้ามีมิจฉาทิฏฐิมิสามารถกลับจิตกลับใจได้ความคิดการกระทำของเขาจะกลับสู่เขาทุกประการเราไม่ต้องทำอะไรด้วยแผ่กระแสเมตตานั่นเองอำนาจเมตตาคุณไม่แยกชาติไม่แยกศาสนา ไม่แยกชนเผ่าใดๆอำนาจเมตตาเป็นอำนาจสากล ถ้าผู้นำทุกประเทศ หรือบุคคลทุกฝ่าย มีเมตตาอยู่ในจิตใจก็จะมีจิตอันดี รักความรักมีความปองดองมีความจริงใจต่อกัน ไม่โลภโมโทสันเห็นอกเห็นใจต่อกัน ไม่คิดประทุษร้ายชีวิตต่อกัน นะอำนาจเมตตาจึงสำคัญแต่บางครั้งบางบุคคลเนี่ยกระแสมารแรง ใช้เมตตาอย่างไรก็ไม่อยู่ ใช้เมตตาอย่างไรก็ไม่อยู่ จึงเป็นที่มากำเนิดขององค์พระคุตมหาเถระเจ้าพระอรหันตเจ้าผู้ปราบมารให้รับพยศนะครับขนาดพญามารยังรับพยศบางครั้งจึงต้องใช้กำลังบ้าง ในการกำราบพูดดีๆเมตตาเฉยๆบางครั้งมารบางตนนี่มีทิฏฐิสูง นะไม่สามารถจะลดทิฏฐิลงได้ก็ต้องใช้กำลังเหมือนพระคุตมหาเถระเจ้ามารบางตนนั้นมีกระแสกร้าน มีกระแส ความโหดเหี้ยม นะมีกระแส ของความร้อนแรง นะ ไม่สามารถจะรับกระแสเมตตาธรรมได้ แม้น้ำเย็นจะลาดลงไปอย่างไรก็ไม่สามารถจะซึมซับให้มีความเย็นได้งานนี้ต้องใช้กำลัง เหมือนบารมีพระพุทธมหาเถระเจ้านั้นประเทศไทยของเราตอนนี้ถูกกระแสมาร รุมเร้าเป็นอย่างมากทั้งวงการสงฆ์ และเรื่องของชาติบ้านเมือง นั้นเราคนไทยทุกคนมีโอกาสควรเจริญเมตตาเยอะๆ ทำให้จิตใจของเราแช่มชื่น แล้วแผ่กระแสเมตตาของเราไปทั่วสยามประเทศ ทั่วผืนแผ่นดินไทย ให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุข ดับความร้อน ดับความเร่าร้อนในจิตใจ และส่งกระแสเมตตาไปถึงอริราชศัตรู เขาคิดร้ายอย่างไร พิษไฟของเขาที่ส่งมาถึงเราจะย้อนกลับไปสู่เขาเอง เราไม่ต้องทำอะไร ด้วยคุณแห่งเมตตามีคุณ 11 ประการ เป็นที่มาของบทโพชฌงคเมตตาที่อาจารย์ได้รจนาขึ้นมาเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วครับ เดี๋ยวจะนำพวกเราได้สวดตรงนี้ก่อน ก่อนเจริญพระกรรมฐาน ทางบ้านได้ร่วมสวดกันด้วย เพื่อให้เกิดกระแสความร่มเย็นเป็นสุข ให้แก่ตนเอง เกิดขึ้นกับเราก่อน แล้วแผ่ไปทั่วแผ่นดินสยาม ไปทั่วขอบเขตแดนของเราทุกอณูตารางนิ้วของแผ่นดินสยาม ให้มีกระแสร่มเย็นเป็นสุข ดับความเร่าร้อนทั้งปวง มารใดที่จะคิดประทุษร้ายต่อแผ่นดินสยาม กลับจิตกลับใจได้รับกระแสเย็น ถ้ามีมิจฉาทิฏฐิมิสามารถกลับจิตกลับใจได้ ความคิดการกระทำของเขาจะกลับสู่เขาทุกประการ เราไม่ต้องทำอะไร ด้วยแผ่กระแสเมตตานั่นเองนะครับได้